สวัสดีครับ แล้ววันนี้ผมมีของเล่นใหม่ล่าสุดมาแนะนำครับ นี่คือ Rhythm Game Machine นะครับ ถ้าเพื่อนนึกภาพออกไปตามร้านของเล่น ร้านแบบตู้เกมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย จะมีแบบเป็นตัวที่ไฟวิ่งมาแล้วก็กดสีปั๊บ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 ตามนั้นนะครับ แต่อันนี้มันย่อขนาดมาอยู่ในมือเราแค่นี้เองครับ โดยเล็กแค่นี้เห็นไหมครับ ผมถือสองมือง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ มาผมเพิ่งได้มาเหมือนกัน ยังไม่ได้ลองเล่นเลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับ สัมผัสแรกพร้อมกันที่นี่เลย ปุ๊บ เพิ่งถอยมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ ดูกันครับว่าหน้าตาเขาเป็นอย่างไร จริงๆก็เห็นอยู่แล้วเนาะ <laughs> นี่ สีนี้เลยนะครับ มันจะมี3สีแดงน้ำเงินและเขียวนะครับเดี๋ยวนั้นไม่เป็นแดงเหลืองน้ำเงิน <laughs> แดงน้ำเงินและเขียว ซึ่งตรงนี้จะต้องใช้ฐานด้วยแน่ๆเลย ตรงนี้ เดี๋ยวกันนะ นี่ครับ 3A ทั้งหมด3ก้อนนะครับ ซึ่งผมเตรียมมาพร้อมแล้วนะ ตอนนี้มีให้ไหมไม่แน่ใจเดี๋ยว ไม่มีครับดังนั้นเดี๋ยวเราต้องแกะใส่ถ่านลองเล่นกันดูเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็จริงๆไม่น่ามีอะไรยากนะ แค่กดสีตามนั้นแค่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าความเร็วหรือว่าการเลือกระดับอะไรมันทำยังไงได้บ้าง ไม่มีคู่มือบอกด้วยนะครับนี่ไม่มี อาจจะมีบอกตรงนี้ เดี๋ยวผมใส่ถ่านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับไป ใช้ 3A 3 ก้อน ซึ่งธรรมดาครับของเล่นแบบที่แบบมีไฟมีแสงมีสีเยอะมันก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ สมัยใหม่บางทีอาจจะเป็นตัวชาร์จแล้วหรืออะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ 3A ครับ 2A เอ้ยไม่ใช่ 2A 3 ไม่ใช่ 2A 3A ใช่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 เอาผมเตรียมมาผิดที่ผมเตรียม 2A มา หยิบผิดมาซะได้ครับไปปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคเทสก่อนว่ามีไหม โอเค <laughs> เสียงเป็นประมาณนั้นนะครับโอเค แล้วก็ปิดเข้าไปเรียบร้อย พร้อมเล่นแล้วครับ ตรงนี้เมื่อกี้ผมอ่านหลังกล่องเล่นครับ เขาบอกว่ามันจะมี 6 ระดับครับ ตรงนี้ Choose the song key to start the game a total of 6 level นะครับ 6 background music แสดงว่าแต่ละเลเวลก็จะมีเสียงดนตรีที่แตกต่างกันนะครับโอเค ความยากก็แตกต่างกันเริ่มตั้งแต่1ไล่ขึ้นไป อาจจะแบบด้วยความเร็วด้วย ความหลากหลายสีอะไรแบบนี้นะครับ โอเค มา ลองดูกันนะครับ ด้านบนตรงนี้ ปุ่มเปิดปิด นี่นะปุ่มเล่นเพลงเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ได้ปุ่มเพิ่มความเร็ว แล้วก็ระดับเสียงนะลองเล่นดูเลยนะครับ มา อ้าว เอาปุ่มไม่ติดแล้วเมื่อกี้เปิดติดอยู่เลย เอาใหม่ มาครับ ดูนะครับ วิธีการเล่นครับ แล้วกดที่เพลงนี้ เนี่ยเลเวล1มาลองดูนะครับเลเวล1ก็คือรอให้มันกดลงมาถึงใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยถูกป่ะถูกโอเค ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยเร็วเกิน ต้องให้มันถึงอันสุดท้ายครับ เอื้อ พอถึงอันสุดท้ายแต่ก็ได้ เยี่ยมแบบนี้ครับอ๋อ มันเป็นจังหวะมันอยู่ถึงอันสุดท้ายแล้วกดถึงอันสุดท้ายแล้วกดครับ อุ้ยกดเนี่ยไม่ทันเห็นไหมครับ เอ้ยมาเฮ้ย อึบอึบอุ้ยผิดอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยอึบอึบอึบ อึบมาฝึกสมาธิอย่างดีเลยครับนี่สองตัวเออ ขวาซ้ายเหลืองเลื่อนเร็วเกินอุ้ยเฮ้ยจ้าจ้าเอ้ยจ้าจ้าเอ้ยผิดอีกแล้วมีจบไหมเนี่ย เออ มาเอ้ยจ้าอึบ เพลงอะไรเนี่ยไม่รู้จักเลยครับเป็นแบบบีทเฉยๆอ่ะอุ้ยกดเร็วเกินโอ้โห มา โอเคจบครับเนี่ยด่านหนึ่งผมได้42แต้มอันนี้ไม่แน่ใจว่ามัน
Final score is 42.
จบพอนี้ <laughs> ประมาณนั้นนะครับตอนเริ่มเล่นเนี่ย1 2 3 4 5 6โอเคมี6เลเวลลองดูเลเวล6เลยเราจะได้เห็นความแตกต่างของสองแบบนะครับ มาโอ้เนี่ยค่ะมีสักโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ตายตายตายโอ้ยมองไม่ทันครับมันเยอะเกิน โอ้ยโอ้โหโอ้ถามจริงคนเล่นได้จริงไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ยไม่ได้เลยครับมั่วยากมากเลยโอ้โหเดี๋ยว โอ้ พักก่อน เลเวล6นี่ผมว่ายากเกินมันแบบทั้งสี่สีแบบลงมาแบบรัวๆมันไม่ได้แบบว่ากดทีละตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวอย่างเงี้ยครับบางทีก็เป็นคู่นี้คู่นี้ตัวเดียวนี้คู่นี้แบบโอ้โหมันงงเกินงงเกินนะ <laughs> อ่ะทีนี้มาดูตัวปรับความเร็วครับน่าจะแบบเพิ่มความเร็วได้อีกนะ <laughs> เอาง่ายๆผมว่าเลเวล1ให้อ๋อมีสกอร์สูงอ๋อแสดงว่าเมื่อเราเริ่มไปแล้วมันจะมีสกอร์สูงสุดให้ เหมือนเมื่อกี้เลเวล1ผมได้42ใช่ไหมครับพอเริ่มเลเวล1ปุ๊บมันจะขึ้นคะแนนดูว่าที่เราเคยทำไว้เป็น42เฮ้ยก็ดีนะเราจะได้แบบเอาชนะตัวเองได้อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเลเวล1แล้วเพิ่มความเร็วดูนะครับ
Level 1. Ready, go!
นี่ speed เห็นไหมอ๋อมี3ระดับโอ้โหเร็วจีเลย อ๋อคนที่ชอบเร็วต้องเล่นอันนี้อ่ะไม่ทันเลย โอ้โห โอ้ย มันโลกเกินพอมัน speed เร็วมากมันจะโลก เร็วเกินต้องให้มันถึงตัวสุดท้ายกดได้ครับโอ้โหโอ้โหผิด โอ้โหโอ้โห เฮ้ย มันไม่ทันเลยอ่ะ โอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้ย มาเริ่มจับจังหวะได้แล้วอุ้ยผิดถูกผิดถูก โอ้ย โอ้ย มา เฮ้ยมั่วหมดแล้วเออ เออเออ เออ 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 อ่ะ เออ ฮะ พอ speed เยอะได้มากกว่าครับได้60 แสดงว่าผมนี่ชอบความเร็วจริงนะเนี่ย ประมาณนี้นะครับโอ้โหดมากมันมีปรับระดับ
Speed 1.
อันเนี้ย อ๋อแบบเล่นอยู่ก็เพิ่มความเร็วได้เลยนะครับส่วนตัวสุดท้ายนี้เพิ่มลดเสียง เห็นไหมอันนี้เสียงเบา ปิดเลย ไล่ขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ เอ้ย ก็เป็นเกมที่ผมว่าสนุกนะใช้แบบทั้งสายตาทั้งมือความคิดทุกอย่างพร้อมกันหมดเลยนะครับคล้ายๆว่าคือมันลงมาเงี้ยกดธรรมดาไม่พอเมื่อกี้ผมบอกไปมี1มี2มี1มี2มี1มี2อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยแบบยากผมมองว่าเป็นเกมที่ยากใช้หลายๆส่วนพร้อมกันสายตาสมองมือสั่งการอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โห ต้องนั่นเลยนะแล้วแบบมันไม่ได้แค่แบบมองแล้วกดอย่างเดียวมันต้องมองล่วงหน้าไงว่าอะไรจะลงมาต่อแบบนั้นนะครับ นี่ครับก็คือของเล่นใหม่ที่ผมมาแนะนำในวันนี้ครับ Rhythm Game Machine ครับอย่างนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจผมมาเล่นเขาที่ใต้วิดีโอนะครับเขาแนะนำว่า3ขวบขึ้นไปแต่มันไม่ได้มีชิ้นส่วนเล็กๆนะไม่ต้องกลัวเล่นได้นะครับนี่มี3สีให้เลือกเลยสนใจจัดได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอผมหาลิงก์มาให้นะครับเยี่ยมเป็นหนึ่งเกมที่ผมแนะนำว่าให้เพื่อนควรซื้อให้ลูกให้หลานเล่นนะครับฝึกพัฒนาการเขาได้หลายๆอย่างเลยนะครับผ่านการเล่นนี่แหละนะเยี่ยมมากนะครับนี่ครับเห็นไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดผมเจอของเจ๋งๆไปใหม่ๆหรือของเล่นน่าสนุกแบบนี้จะได้จับมารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันอย่างแน่นอนนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ